ตอนนี้น้องโปรด
กดอาด
ป๊าป๊าก็ไม่อ่านนะอยู่ที่ภูเก็ต เสียงดังกับเขาเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปรับเพื่อนของแม่อันที่สนามบินแล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปบาบาบีชเอาของไปเก็บเราก็จะไปที่ท่าอะไรนะป๊าท่าอะไรนะ
ท่าท่าเรืออะไรไม่รู้จำไม่ได้
ท่าท่าเรือเลยไม่รู้จำไม่ได้แล้วแล้วก็ไปขึ้นเรือยอชกันใช่เพื่อจะไปเกาะ
ย้อน
ขึ้นเรือ
เฮ เราดีใจกันมากเลยเพราะว่าเราไม่ได้ออกจากบ้านมาหลายเดือนแล้วตั้งแต่เกิดโควิดมานี่เรากำลังไปรับกัน
โควิดสิบเก้ามาไหม
โควิด สิบเก้า มาไหม มันมาลูกแต่ว่าถ้าเราป้องกันดีมันก็ไม่มาครับ
บาบาบีมีโควิดสิบเก้าไหม
บาบาบีชไม่มีโควิดในทีลูก
ไม่มีเอาไปได้ไหม
เราไปได้ครับเดี๋ยวเราไปกันเราไปรับเพื่อนแม่ก่อน
เงินแม่ก่อน
เออไปรับเพื่อนแม่ก่อน ป้าเหรอขึ้นไหน คันนี้เหรอ นี่ขึ้นรถกันแล้ว อันนี้เรามาถึงท่าเรือแล้วเนาะ
เอามานั่งกับป๊ามาเลย
เพื่อนนั่ง
เดี๋ยวไปลงเรือ
ขึ้นมากันเลยจ้า ขึ้นมากันเลยจ้า น้องโปรดตื่นเต้นไหมครับ ฮะ
พยักหน้าตื่นเต้นครับ
เต้นครับทุกคนปิดอย่างมิดชิดกันหมดเลย ฮัลโหลหน่อยฮัลโหลหน่อยฮัลโหลกล้องหน่อยมินมินฮัลโหลหน่อยเร็วเออ
ไม่ใช่ลืมไม่ไม่ใช่ลืมกดอัดอีกนะ
เฮ้ยไม่ลืม
ตอนนั้นถ่ายก็ยังดีเลย อุ้ยลืมกดอัด
ลืมกดอ่ะ กดกดอัดรอบเดียวไม่พอกดอัดรอบสองอีก
นั่งไหม
นั่งไหมลูกพี่โปรดขวัญเสียเรื่องมังกรอยู่
มังกรมาวึบวึบ
ขวัญเสียอยู่
ขวัญกระเจิงเลย
ขวัญเสียเรื่องมังกรโอ้ยตายแล้ว รถขับซิ่งมากเลย อ่ะลงเลยทุกคน นี่ไงทะเลลูก น้ำสวยมาก วันนี้ถือว่าอากาศค่อนข้างดี
ไปแล้ว
เขาว่าไงบ้างป๊า
นั่นไง
เรือสีอะไร
นั่นน่ะ
สีเขียวเหรอ
เออพี่สีเขียว
โอ
เรือสีเขีย้ว หาหาที่จอดยังไม่ได้
<laughs> นั่นอันนั้นอันนั้นคือเรือของเราที่เราไป เห็นไหม นี่เรือของเรานี่นะคะเขากำลังหาที่จอดอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นแล้วต้องรอแป๊บนึง นะ เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่เรือนะบ๊ายบาย โอเคตอนนี้มาอยู่ที่เรือแล้วนะดูบรรยากาศ สวัสดีค่ะพี่ไออันนี้คือบรรยากาศ อันนี้คือพี่คนขับเนาะ อืม นี่คือข้างในห้อง นี่นะคะ คือที่ลำเรือของเรา
เรือจะออกแล้วเนี่ยเรือจะออกแล้ว
ยังไงลูกชอบไหม ชอบไหมไปแล้ว
อร่อยไหม กินลูกอมโชว์ป้ามีหน่อยเร็ว
น้องปอดไหมน้องปอดหน้าพึ่ง
กินลูกอมโชว์ป้ามีหน่อยเร็ว
น้องปอด
<laughs> ไปเกาะ
เอาเลยเลย
ไปเกาะ
ไปเกาะ
เดี๋ยวเราไปเกาะอะไรนะไปเกาะเฮใช่ไหมครับ
เกาะเฮ ใช้เวลาประมาณชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงถึง
เกาะเฮไม่ใช่เกาะ
เกาะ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 เดียวแล้วก็จะไปข้างหลัง โอ้ยตอนนี้ลมแรงมากเนอะ ไม่ไหวแล้ว พี่บอกเลย ออมอีเดินไปโอ้ my god ไป ไปไปเร็ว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 ลุ้นอยู่เหยียบเลยเหยียบเลยเออได้ได้ตรงนี้สงบสงบได้อยู่ได้อยู่ อ้อมกอดดีๆนะอ่ะ อ้าวไม่ใช่ท่านี้นะอ้อม อ้อมเร็วไอ้สวยแล้วชุดยิงอ๋อหนึ่งสองสามสวยค่ะ สวยค่ะ นางแบบมาค่ะสวยค่ะอ้าวเอตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ เกาะเฮแล้วเนาะนี่ ดูบรรยากาศกัน
เว้ย โนแตก
อันนี้คือบรรยากาศที่เกาะ น้องปอทำอะไรลูก โอ้โอทำโวเคโน มีรู้เปล่ามีรู้ไหมครับ
เอ้า volcano ไม่มี
ไม่ม
ไม่มีรูแล้ว
ี
ลาวามันจะออกมาทางไหน เฮ้ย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 กำลังจะมีรู ฝนตกฝนตกแต่ volcano
โอ้แบบ โชคดีมากที่ฝนไม่ตกแล้วก็แดดออกแล้วก็น้ำใสมากๆ
ตอนนี้พี่ก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วมาดูกัน
นี่กับข้าว
มิตร
อย่างเยอะส้มตำ
ใช่ ใช่ค่ะหมู
เอาน้ำปลาเหรอ
อันอันนี้อะไรนะ
ฮ้องหมูฮ้องค่ะ
หมูฮ้องอันนี้อะไรนะ
ปลาราดซอสมะขามนะคะอันนี้ผัดผักรวมมิตรกุ้งค่ะ
อันนี้อันนี้ผัดผักรวมมิตร
จุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บเลยจุ๊บเลยตอนเดียว
ยำวุ้นเส้นรวมมิตรทะเลนะคะแล้วก็ส้มตำไทย
ไม่รู้ว่าจะหมดไหมเ
หมดแน่นอนค่ะ เพราะโฟกัสไปที่เสื้อเหลืองนะคะ ถ้าจะตัวใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็เสื้อดำด้วยนะคะ
อ่าดู
ก็ทวีคูณเลยค่ะ
อ่าทวีคูณ
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเบาๆนะคะ
เพราะเรากลัวพุงออกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วพอเวลากินจริงๆเรากินเยอะกว่าเขาเพื่อน
โอเค ทานได้นะคะ
เออ เรามาเริ่มกินกันแล้วอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยั่วหน่อย
ยั่วๆจ้า
สนุกไหมครับวันนี้
เย้
สไลเดอร์ อะไรลูก
เขาไอ้นี่แล้ว
อ่า
ถ้าใคร กดไลค์ กด แชร์ด้วยนะครับขอบคุณค่ะ